ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ 100% อันนี้ก็แกะมาลงแล้ว นี่เจ้าของฟาร์ม ไก่ทั้งหมด15ตัวนะครับ ล้อมด้วยกระเบื้อง ฝั่งนู้นจะใช้อิฐบล็อก ของผมเป็นมุมนะครับ เข้ามุม3ก้อนแล้วก็จะลดมาเหลือ2แล้วก็1ลงทางเข้าตรงเนี้ย นี่ทางด้านข้างด้านหน้าของอาคาร ก็จะปิดด้วยสังกะสีตรงนี้ตัวนี้ก็จะปล่อยเป็นช่องลมนะครับระบายอากาศ พวกนี้ก็จะเป็นตะข่ายทั้งหมดตัวนี้ตะข่ายผมใช้ม้วนเดียวนะครับ ทางร้านบอกว่า ม้วนหนึ่ง12 เมตร ก็น่าจะยาวสูงสุด จากระยะนี้ก็6 เมตรฝั่งนี้ ช่องละ3 เมตร3เป็น9 10 10พอดีแหละ12ตัวนี้ก็ผมจะเอารางตัวนี้เผื่อช่องไว้นะครับ นี่ช่องผมจะเผื่อไว้ ตัวนี้เผื่อไว้7 เซน เผื่อไว้ให้อาหาร อย่างนี้คือไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นราง ตัวนี้เป็นรางไอ้เก่า ไม่ใช่เฉพาะใส่อาหารนะครับเป็นรางไอ้ กระจกบานฟิก แล้วก็จะมี ให้น้ำข้างนอกเลย เวลาเราถ่ายน้ำถ่ายอะไรก็ ถ่ายตรงนี้ได้ถอดออก หรือจะปรับวาล์วลงก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปข้างใน อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็อยู่ งบประมาณก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท ตัวนี้ไม่รวมเสานะครับเสาตัวนี้เป็นเสาพวกแก้วมังกรที่รื้อออกมา ที่เอามาใช้กับแก้วมังกร ถ้ารวมเสาก็น่าจะหมดเยอะอยู่ กระเบื้องนี่ก็มีแล้ว ของเดิม ก็ที่ซื้อก็คือหลังคากับไอ้ตัวเหล็ก กับปูนพวกเนี้ย ปูน2 กระสอบใช้2 กระสอบ เป็นปูนสำเร็จนะครับ ที่ผมใช้ ก็ ใช้ไปก็น่าจะ 6,000 กว่าบาทเลยครับ ไม่น่าเกินนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกทีก็ตอนไข่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีว่า ไข่จะได้เยอะไหม จะตอนไหน ตัวนี้เป็นวันแรกที่ลงนะครับไก่มา และทำอะไรเสร็จพอดีสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ไม่กลัวคนเลยเนาะ